สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เปิดหน้าสู้พิธายกแรกหยั่งเสียง รอทัพ สว.อิสระ เติมยกสอง พลังส้มเขย่าแรงพิธาได้พลังบวกจากสว.อิสระเข้ามาเติมเต็มเสียงเพิ่มขึ้น สว.สายใกล้ชิดลุงกำลังขาสั่นหวั่นทัวร์ลง พลังโซเชียลถล่มหนัก ใกล้วันดีเดย์พิธาได้พลังบวกจากด้อมส้ม มีสว.อิสระเข้ามาเติมเต็มเสียงเพิ่มขึ้น กระแสสังคมถาโถมใส่พลพรรคสภาสูงสาย2ป.อย่างหนัก สว.สายใกล้ชิดลุง ตกเป็นเป้าโจมตีจากนักวิชาการและภาคประชาชน ข้อหาประจักษ์ประชาธิปไตย สภาสูงกำลังสั่นไหวด้วยพลังโซเชียล นับถอยหลังวันประชุมร่วมรัฐสภา เลือกนายกรัฐมนตรี 13 กรกฎาคม 2566 พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ออกเดินสายขอบคุณประชาชนทุกวัน ตั้งแต่นครราชสีมา สุพรรณบุรี กรุงเทพ ปทุมธานี และสมุทรปราการ สำหรับประเด็นสว.ที่เป็นด่านสำคัญของหัวหน้าพรรคก้าวไกล ปรากฏว่าพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรค และชัยธวัฒน์ ตุลาธนะ เลขาธิการพรรคประสานเสียงว่าโหวตครั้งเดียวผ่านแน่นอน เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 ประภาศรี สุฉันทบุตร สว.ที่มาจากการสรรหากลุ่มอาชีพ ให้สัมภาษณ์สื่อว่ายังสนับสนุนพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ เป็นนายกรัฐมนตรีไม่เปลี่ยนแปลง โดยส่วนตัวของดิฉันเอง ดิฉันไม่เห็นด้วยกับการไปแก้ไขมาตรา 112 เมื่อเข้าสู่สภา เชื่อว่าข้อเสนอหรือร่างพรบแก้ไขมาตรานี้จะตกไปประภาศรีกล่าว นี่เป็นหนึ่งในเสียงสว.จำนวนไม่มากนัก ที่กล้าเปิดหน้าแสดงตัวว่าหนุนพิธา แต่ก็เป็นกำลังใจอันใหญ่หลวงสำหรับพรรคก้าวไกล เสียงสว.แตก แม้พิธาจะได้เสียงสว.อิสระประมาณ 17 ถึง 18 เสียงมาหนุน แต่ก็ยังห่างกับตัวเลข 56 เสียง ที่พรรคก้าวไกลต้องการมาเติมเต็ม 312 เสียงให้ได้ 376 เสียง มีรายงานข่าวว่าในยกแรกแกนนำพรรคก้าวไกลจะขอประเมินตัวเลขงดออกเสียงหรือไม่เห็นชอบจากฝั่งสภาสูง ถ้ามีเสียงงดออกเสียงหรือไม่เห็นชอบจำนวนมากสะท้อนว่าฝ่าย2ป.ยังคุมสว.ได้ แสดงว่าในตัวเลขที่ต้องการ 56 เสียงขาด 40-50 เสียง ถือว่าพิธาไปต่อยาก ตรงกันข้ามหากคะแนนที่ต้องการขาดเพียง 10-20 เสียง ตัวเลขนี้จะทำให้พรรคก้าวไกลได้ลุ้นในวันโหวตยกสองคือ 19 กรกฎาคมนี้ ขึ้นมาทันที ดังนั้น คีย์แมน สว สายความมั่นคง จึงพยายามจะหาทางปิดเกมพิธาไม่ให้มีการโหวตรอบสอง หากเสียงหนุนยังขาดอยู่เยอะ เช่น ขาดประมาณ 50 เสียง ยกแรกนี้แกนนำพรรคส้มจึงพยายามล็อบบี้สว และสร้างกระแสสังคมกดดันสว ที่ใจไม่นิ่ง กลัวทัวร์ลงให้เปลี่ยนใจโหวตให้พิธา เชิดชูสวหนุ่มพ่อส้ม หากดูกระแสในโซเชียล ด้อมส้มกำลังปรากฏการณ์เชิดชูสวอิสระที่แสดงตัวจะโหวตให้พิธา ราวกับเป็นฮีโร่ฝ่ายประชาธิปไตย เวลานี้มีสวที่ได้แสดงตนผ่านสื่อว่าจะสนับสนุนหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีมีอยู่ 17 คนประกอบด้วย 1. ดิเรกฤทธิ์ เจนครองธรรม อดีตเลขาธิการสำนักงานศาลปกครอง 2. วัลลภ ตังคณานุรักษ์ ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสร้างสรรค์เด็ก 3. วุฒิพันธ์ วิชัยรัตน์ อดีตผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ 4. อำพล จินดาวัฒนะ อดีตเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ 5. ทรงเดช เสมอคำ อดีตฝ่ายประธานเทคนิคสโมสรฟุตบอลสุโขทัย FC 6. ซากี พิทักษ์คุมพล ลูกชายอาสิทธิ์ พิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรี 7. ภัทรา วรามิตร อดีตสสกาฬสินธุ์ พรรคไทยรักไทย ปี 2544 8. วันชัย สอนศิริ ทนายความคนดัง 9. นายแพทย์เจตน์ ศิริธารานนท์ สมาชิกกลุ่ม 40 สว 10. พีรศักดิ์ พอจิต อดีตสว อุตรดิตถ์ 11. ประมาณ สว่างญาติ เกษตรกรและประธานศูนย์ปราชญ์เกษตร อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 12. รณวริศ ปริฉัตรตระกูล ผู้จัดการสหกรณ์เกษตรอินทรีย์ร้อยเอ็ด จำกัด 13 ประภาศรี สุฉันทบุตร อดีตประธานหอการค้าจังหวัดยโสธร 14 ประยูร เหล่าสายเชื้อ อดีตสวยโสธร ปี 2557 15 สถิต ลิ้มพงษ์พันธ์ อดีตประธานกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย 16 ทัศนา ยุวานนท์ แม่ยายวิเชียร จันทโนทัย อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา 17 มณเฑียร บุญตัน เลขาธิการมูลนิธิของคนตาบอดไทย เหลือเวลาอีก 3 วัน อาจจะมีสวอิสระมาแสดงตัวเพิ่มขึ้น หรือมาประกาศเปลี่ยนใจไม่หนุนพิธา ดังกรณีสวออนกาดกระโทก นับช่วงเวลาที่ได้ลุ้นระทึก นับช่วงเวลาที่ได้ลุ้นระทึกทั้งด้อมส้มและกองหนุนสว สายลุง ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ